สวัสดีนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับก็จะมาแจกปลั๊กอิน Addictive Key กันนะเพื่อนๆแล้วก็จะมาแก้ปัญหาของ กลอง SSD 5 หายไปนะเพื่อนๆซึ่ง หายไปได้ยังไงนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขกันนะเพื่อนๆสมมติว่าปกติเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยเราจะมี library ตรงนี้นะเพื่อนๆครับนี่นะครับเป็น library ของกลองนะมันจะมีเป็น ที่ผมเคยสอนไปใน EP ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ๆดีๆมันเกิดหายไปจากตรงนี้นะครับจะแก้ไขยังไงนะครับ ถ้าเกิดมันหายไปเราจะไม่สามารถทำอะไรได้นะเพื่อนกันนี่นะ อยู่มันหายไปจากตรงนี้นะครับ library ของเรามันไม่มีนะครับ มันหายไปเลยนะครับ มาดูวิธีการแก้เลยนะเพื่อนๆครับ ก็ให้เราเปิดไปที่ Reaper ของเรานะเพื่อนๆครับผมนี่นะ จากนั้นก็ นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะ เมื่อเราเปิด เจ้าปลั๊กอิน SSD 5 กลองมันปรากฏว่ามันไม่มี library ตรงนี้นะเพื่อนๆครับ แต่ว่าใน sample ตรงนี้นะเพื่อนๆครับมันยังมีเหมือนเดิมนะเพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้มันก็จะมีอยู่เหมือนเดิมนะอันนี้นะเคาะได้นะ ซึ่งตรงนี้มัน ไม่หายนะเพื่อนๆเพราะเรานำไปวางไว้แล้วนะครับผมนี่นะ แต่ว่าเมื่อเรากดไปที่ instrument นะแต่ปลั๊กอินตรงนี้มัน library ตรงนี้มันหายไปจะแก้ไงนะเพื่อนๆก็มาดูวิธีนะวิธีการแก้ก็ง่ายนิดเดียวนะ ให้เราเข้าไปที่ setting ตรงนี้นะเพื่อนๆครับผมนี่นะ จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับ select base dir ตรงนี้เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับผม เดี๋ยวผมจะดึงให้มันยาวๆสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนนี่นะ ก็กดมาตรงนี้นะครับ ไดซีของเรานะแล้วก็ไปที่ Program Files นะเพื่อนๆครับปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มี Program Files 64 บิตกับ x86 นี่คือ 32 บิตนะเพื่อนๆก็เลือกตรงนี้นะครับ Program Files นี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาหาตรงนี้นะครับ SSD 5 Library ตรงนี้นะเพื่อนๆครับผมนี่นะตามเมาส์เลยนะครับ เราก็ให้มันเลือกตรงนี้นะครับ คือปกติเราจะเลือกตรงนี้ใช่ไหมครับ one shot ใช่ไหมคราวนี้ให้เพื่อนๆมาเลือกตรงนี้เลยนะครับ SSD 5 Library นะครับผมแล้วก็กดปุ่มโอเคไปได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆเรากด Create ดูนะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้เขาจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับเนี่ย ซึ่งเราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเราเลือกตรงนี้นะเป็นกระเดื่องเนี่ยนะเราก็คลิกซ้ายค้างลากมาวางนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เคาะดูนะครับผม นี่ครับ snare ก็เหมือนกันนะตัวอื่นก็เหมือนกันนะเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะผมเลือก snare มาวางก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รอเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะจนเป็นสีแดงๆอย่างนี้นะ เห็นไหมครับหรือเราอาจจะเลือกคลิกตรงนี้นะเพื่อนๆครับผม แล้วเราเลือกไปตรงนี้นะครับหรือว่าในตัวใดตัวหนึ่งนะเพื่อนๆก็มาคลิกซ้ายเข้าไปนะสมมติผมเลือก Hugo นะผม เรามาคลิกซ้ายเข้าไปแล้วเราก็รอการโหลดของเขาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เขาทำการโหลดนี่นะครับเขาจะทำการโหลดให้เรานะครับอย่างนี้นะครับ ตรงไหนโหลดเสร็จแล้วก็สามารถตีได้นะเพื่อนนี่นะ นี่นะครับคือวิธีการแก้แบบง่ายๆนะครับสำหรับปลั๊กอินกลอง SSD 5 นะเพื่อนๆครับผม ทีนี้นะครับวันนี้เราจะมาสอนการติดตั้ง ปลั๊กอิน Addictive Key นะเพื่อนๆครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปโหลดได้นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับเพื่อนๆครับผม เดี๋ยวนะครับตรงนี้ผมรอเขาโหลดเสร็จก่อนนะแม่เดี๋ยวเขาอาจจะค้างได้นะครับผมนี่นะ แล้วก็รอเขาโหลดเสร็จนะครับง่ายๆนะเพื่อนๆก็แก้โดยเข้ามาที่ setting นั่นเองนะเพื่อนๆตรงนี้นะครับนี่นะฮะ เห็นไหมตอนนี้เขากำลังรันอยู่นะเพื่อนๆครับ เราก็ปล่อยเขารันไปจนกว่าจะเสร็จนะครับผม นี่นะบางตัวยังไม่เสร็จเลยนะครับ นี่อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรอให้เขาโหลดเสร็จก่อนนะครับผม ตรงนี้มันจะวิ่งอยู่นะเพื่อนๆดูนะครับตรงนี้นะ 1,640 เมกะไบต์อะไรเงี้ยนะเพื่อนก็ประมาณ1จิกกว่าๆนะเนี่ยเขาจะโหลดไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้แจกไปแล้วนะครับรวมทั้ง แก้ปัญหาสำหรับเพื่อนๆบางท่านที่ไม่สามารถโหลดได้เนื่องจากลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับ ก็ไปโหลดได้ใน EP ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยสอนวิธีไว้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเมื่อเสร็จแล้วนะเขาก็จะประมาณนี้ครับ 2,058.1 เมกะไบต์นะก็คือ2จิกกว่าๆนะครับ เห็นไหมครับผมนี่นะ เราก็ปรับได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือว่าใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาโหลด พร้อมติดตั้ง Addictive Key กันนะเพื่อนๆครับผมก็ นี่นะครับ เมื่อโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆเขาจะไปอยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับเพื่อนๆครับนี่นะ เมื่ออยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลดผมก็เลย โหลดเสร็จแล้วผมก็ย้ายมาอยู่อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะเพื่อนๆผมก็ทำการ คลิกขวานะครับเพื่อนๆนะตรงนี้นะครับตรง Addictive Key ตรงนี้นะครับ ผมก็ทำการคลิกขวาแล้วก็เลือก Extract Here นะครับหรือว่าแยกไฟล์ลงที่นี่นะครับ เขาก็จะได้ตัวนี้มานะเพื่อนๆครับ ให้เพื่อนๆนะครับประมาณ2จิกกว่าๆนะเพื่อนๆครับก็ให้ทำการดับเบิลคลิกซ้ายติดตั้งไว้เลยนะครับตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกซ้ายนะครับให้ทำการปิดแอนตี้ไวรัสก่อนนะเพื่อนๆครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกซ้ายเพื่อทำการติดตั้งไปเลยนะครับ เขาก็จะทำการโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะ อาจจะปิด Addictive Key ตรงนี้อาจจะปิด SSD 5 ตรงนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อให้การทำงานเขาเสถียรขึ้นนะครับ นี่นะเขาก็ จะทำการรันอยู่นะครับ เราก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกขวาเลือก extract here นั่นเองนะครับเพื่อน นะครับผมแล้วก็ เนี่ยหน้าต่างเขาจะประมาณนี้เราก็รอเขาโหลดไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม ซึ่งก็ ประมาณ2จิกกว่าๆก็อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อาจจะนาน สำหรับท่านไหนที่มีคอมพิวเตอร์ที่สเปคสูงๆหน่อยก็ การทำงานตรงนี้นะครับก็ จะเร็วกว่าปกตินะครับถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนที่มีสเปคคอมที่ไม่สูงมากนะครับก็ อาจจะช้าหน่อยนะครับหรือว่าอาจจะผ่านไปก็ได้นะอาจจะไปใช้ปลั๊กอินของคีย์บอร์ดหรือว่าปลั๊กอินเปียโนตัวอื่นที่ผมเคยแจกไปซึ่งมีปลั๊กอินตัวแบบเบาเครื่องเยอะเลยนะครับเพื่อน ซึ่ง EP ต่อไปเนี่ยผมอาจจะแจกปลั๊กอินที่เบาเครื่องบ้างนะครับเพื่อนครับเพราะว่า ลงปลั๊กอินตัวที่หนักเครื่องหลายครั้งแล้วมันก็อาจจะทำให้แบบว่า เครื่องบางท่านอาจจะรับไม่ไหวนะเพื่อนๆครับ เมื่อมาถึงหน้าต่างนี้นะครับเขาก็จะให้เราทำการติดตั้งนะเพื่อนๆครับนี่นะ ซึ่งจะมีหน้าต่างประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับเราก็เลือกติดตั้งไปเลยนะครับ มันมีหลายตัวนะเพื่อนกดตรงนี้นะครับ Piano Grand Setup ตรงนี้นะครับ ก็คลิกซ้ายเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับผม ทีนี้เราก็ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะต้องติดตั้งนะครับ Piano Grand ตรงนี้ก่อนนะครับ Piano Grand Setup ก่อนนะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพับหน้าต่างนี้ไปนะครับ เพื่อการทำงานเขาจะได้ นี่นะครับผม เมื่อมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมานะครับผม หน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับขอให้เพื่อนๆนะครับ กดปุ่ม yes ไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นก็ ทำการรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เขาจะทำการ คำนวณนะครับผม เราก็รอไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมาก็กด install ไปเลยนะครับ เบาเสียงสักนิดนึงนะครับ นี่นะผมเสียงดังไปนิดนึงนะครับผม เราก็ รอนะครับผม ตรงนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ได้ 40% กว่าๆแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการติดตั้งก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะเพื่อนๆครับผม ค่อยๆทำตามเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสเปคคอมของเรา ไม่แรงมากเนี่ยก็ ลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นประมาณสัก Core i3 RAM 4 จิกนี่ก็พอจะขับไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเล่นแล้วมันหน่วงๆนะหรือว่ามันไม่ไหวเพื่อนๆก็ถอนทิ้งไปนะครับ หรือว่าผ่านไปก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีมันเกี่ยวสเปคคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ถ้าสักแรม8จิก Core i5 ขึ้นไปนี่ก็โอเคอยู่นะเพื่อนๆครับ เมื่อตรงนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆกดปุ่ม next ไปนะครับผมนี่นะ จากนั้นตรงนี้นะให้เพื่อนๆกดปุ่ม close ปิดไปนะครับผมนี่นะ นี่นะครับผมเมื่อ close ปิดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะกลับมาตรง หน้าต่างเดิมนะครับเพื่อนๆครับ เมื่อกี้เราติดตั้ง Piano Grand ไปแล้วใช่ไหมฮะ ทีนี้เราติดตั้งตรงนี้นะครับ Team R2R Installer นะเพื่อนๆครับผมนี่นะครับ ก็คือว่าเราก็คลิกซ้ายเข้าไปเลยนะครับผมนี่นะ เขาก็จะทำการ เมื่อมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาก็กดปุ่ม yes ไปเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะก็กดปุ่ม yes ไปนะครับ ฉะนั้นก็รออีกนะครับ นะครับผม เบาเสียงอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับผม นี่นะ ก็เราก็กด เบาเสียงสักนิดนึงนะครับผม เพราะว่ามันเสียงดังไปนะ ฉะนั้นก็กดปุ่ม next ไปนะครับผมนี่นะ ตรงนี้นะครับเพื่อนดูนะครับผม นะครับ ให้เพื่อนๆติ๊กนะครับผมนี่นะติ๊ก standalone นะครับผมVST 32 บิต VST 64 บิตนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะครับผม ตรงนี้เราอาจจะติ๊กไว้ก่อนก็ได้นะเพื่อเผื่อว่าเราใช้งานทีหลังนะ มันจะอยู่ที่ไดซี Program Files x86 นะครับ จะเข้าไปอยู่ที่ Steinberg นะเพื่อนๆครับ VST plugin นะครับนี่นะ เราก็จำไว้ว่าเข้าไปอยู่ที่ Program Files นี่นะไดซีตามนี้เลยนะเพื่อนๆครับผม ไดซี Program Files x86 Steinberg VST plugin นะครับโอเคนะไปอยู่ใน Steinberg ของ Program Files x86 นะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่ม นี่นะเพื่อนๆ install ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับผมนี่นะ เขาก็จะทำการวิ่งนะครับเพื่อนๆ เราก็รอนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อมาถึงหน้าต่างนี้นะก็บอก complete เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆกดปุ่ม next นะครับผม นี่นะครับกดปุ่ม next ไปเลยนะครับ เมื่อมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมานะเพื่อนๆก็ installation complete คือการติดตั้งเสร็จสิ้นเพื่อนๆก็กดปุ่ม close ปิดไปนะครับผม นี่นะตรงนี้ก็กดปุ่ม close ปิดไปได้เลยนะครับผม เขาจะกลับมาสู่หน้าต่างเดิมตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมฮะเมื่อกี้เราติด ตั้ง Piano Grand ไปแล้วนะแล้วก็มาติดตั้ง Team R2R ไปแล้วต่อไปเราจะมาติดตั้งตัวนี้นะเพื่อนๆครับ ซึ่งเป็นตัวที่3นะครับเพื่อนๆเราก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ จากนั้นก็รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะรันแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ที่เราทำการติดตั้งไปนะครับ เดี๋ยวนะผม ดูก่อนนะครับผมว่ามัน ใช้งานได้หรือยังนะครับผม เดี๋ยวลอง ย้อนกลับไปดูข้างหน้านะครับ นี่นะครับ Addictive Key มาอยู่ตรงนี้แล้วนะเพื่อนๆครับเห็นไหม ซึ่งตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องติดตั้งด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวนะผม โอเคครับเราอาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้ตัวนี้นะครับเพื่อนๆอ๋อใช้อยู่นะเพื่อนๆครับเมื่อมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับก็ให้กดปุ่ม yes ไปนะเพื่อนๆครับผมนี่นะครับ จากนั้นก็ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะดูนะว่าต้องทำการปิดเสียงอีกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ คลิกขวาเลือกตรงนี้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะทำการ นี่นะครับ พอมีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมาแล้วเพื่อนก็ ให้ทำการ ปิดเสียงไปก่อนนะ นี่นะเพื่อนๆครับปิดเสียงไปก่อนนะครับผม โอเคแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆกดปุ่ม install นะครับผม นี่นะครับก็กด install ไปเลยนะครับเขาก็จะทำการรันให้เราอีกแป๊บหนึ่งนะครับ คือติดตั้ง3ตัวนั่นเองนะครับ ก็ติดตั้งไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับ ปกติผมจะติดตั้งไว้ก่อนนะแต่ว่า ในการติดตั้งนี้ผมติดตั้งไปเลยนะครับ ปกติผมจะติดตั้งไปก่อน1ครั้งนะแล้วก็มาดูว่าเขาติดตั้งยังไงนะครับแต่ว่าครั้งนี้ผมติดตั้งแล้วผมก็บันทึกไปเลยนะเพื่อนๆครับ อาจจะกดไม่ถูกหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่าผมก็ ใช้เซนส์เอานะครับใช้ความรู้สึกว่าน่าจะประมาณนี้นะเพื่อนครับจากที่เคยติดตั้งโปรแกรมมาเยอะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งติดตั้งตัวไหนก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆ ใน3ตัวเมื่อกี้นี้นะครับ ตอนนี้เราก็รอนะครับ รอยเขาครบนะครับผม ซึ่งก็ดูแล้วก็จะไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็น Addictive Key นะครับผม เดี๋ยวไว้คราวหน้าผมจะแจกเป็น Addictive Drum นะครับผม หรืออาจจะเป็นปลั๊กอิน กีตาร์โซโล่กีตาร์ไฟฟ้านะครับแล้วก็ยังมีปลั๊กอินเบสไฟฟ้าอีกนะครับผม บางตัวผมยังไม่ได้เอาขึ้นเว็บเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ากีตาร์โซโล่กับ Addictive Drum 2ที่ผมขึ้นเว็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง Addictive Drum นี่ค่อนข้างจะ ประมาณ 8-9 จิกนะครับเพื่อนๆครับผม ท่านไหนที่สเปคคอมแรงๆหน่อยก็สามารถโหลดได้นะครับเมื่อมาถึงหน้าต่างนี้นะเพื่อนๆก็กดปุ่ม next ไปเลยนะครับผมนี่นะ เมื่อกดปุ่ม next ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ ขึ้นว่า installation complete นะครับคือเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะเพื่อนๆครับก็กดปุ่ม close ปิดไปได้เลยนะครับผมนี่นะ โอเคนะเมื่อมาถึงหน้าต่างนี้นะเพื่อนๆก็กดปุ่ม exit นะครับ เพื่อปิดไปเลยนะครับนี่นะครับ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะเพื่อนๆครับผมทีนี้เราก็ มาดูนะครับผม ที่หน้าจอนะครับนี่นะ Addictive Key ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เขาจะไปอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดขึ้นมาดูนะครับผม แล้วมาคลิกซ้ายนะครับ มาดูนะครับเพราะผมเลือกเป็น standalone ด้วยนะเมื่อกี้นี้นะเพื่อนๆคงจำได้นะครับผม standalone ก็คือสามารถที่จะนำมาเล่นได้นะครับนี่นะเมื่อเขาขึ้นมาประมาณนี้แล้วนะครับถือว่า ใช้ได้แล้วนะเพื่อนๆครับผมนี่นะ นี่ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยน เปียโนเราได้นะเพื่อนๆครับผมนี่นะ หน้าตาสะสวยเลยนะเพื่อนๆครับผม ซึ่งอาจจะต้องทำการตั้งค่าหรือว่าเซตค่าต่างๆด้วยนะเพื่อนๆครับซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนแค่ การติดตั้งไว้ก่อนนะเพื่อนๆครับผมแล้วก็มาสอนวิธีการแก้กอง SSD dump เฉยๆนะเพื่อนๆครับส่วนวิธีการเซตค่าต่างๆเดี๋ยวไว้ ชม EP ต่อๆไปนะเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวผมลองเล่นดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยเมื่อผมเลือกมานะตรงนี้นะครับ นี่นะ เมื่อกดไปอย่างนี้มีเสียงนี้แสดงว่าถือว่าใช้ได้แล้วนะเพื่อนๆครับผม เดี๋ยวลองกดเล่นดูนะผม ประมาณนี้นะเพื่อนๆครับผม อันนี้ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวลองเล่นตัวอื่นดูนะลองเล่นเป็น monotube ดูนะกดตรงนี้นะคลิกซ้ายเข้าไปนะ โอเคนะผม อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเล่นตรงนี้นะครับ โอเคนะเพื่อนๆทีนี้นะครับ ผมลองเลือกเป็นแกลเลอรี่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะมี Explorer ให้เรานะครับแล้วก็มี Edit นะครับผม ซึ่งสามารถปรับแก้ไขปุ่มต่างๆได้หมดนะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะมีเลือกให้เราปรับนะนี่นะ มีค่าต่างๆให้เรานะครับผม เราก็สามารถคลิกซ้ายค้างลากปรับได้ทุกปุ่มนะเพื่อนๆครับผม นี่นะก็มาแจกให้เพื่อนๆนำไปใช้งานกันนะครับ ตรงนี้ก็มีการ setting นะคือตั้งค่านะครับ ตั้งค่าต่างๆเดี๋ยวไว้ผมนี่นะผมสามารถกดฟังได้นะ โอเคนะเพื่อนๆ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกเปียโนเราได้นะ เขาจะมีเราเลือกนี่นะผมว่าผมเลือกตรงนี้ ได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูนะครับ อาจจะไม่ได้นะเปล่าครับเดี๋ยวต้องเลือกตามนี้นะที่เขามีตัวอย่างให้เรา นี่นะผม ตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะผมลองกดเล่นดูนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับก็จะมีการเซตค่าต่างๆนะครับผมนี่นะ แล้วก็ตรงนี้เป็น Explorer นะครับ Edit ก็คือแก้ไขเสียงต่างๆนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับเอาไว้เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะเพื่อนๆครับผม สำหรับ EP นี้ก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ลองเล่นดูนะครับ รู้สึกจะ สะดุดนิดนึงนะครับผมเมื่อกี้นี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปพบกันใหม่ EP หน้านะครับเพื่อนๆครับผมสำหรับ EP นี้ก็คงจะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ โอเคนะครับ